กราบสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศตลาดบ้านนาทมเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งซื้อเต๋อ เอ้ย เดี๋ยวนี้
เฮ็ดงานอยู่ไส
อยู่บ้านบงพุ้น บ้านบงบักขะแป้ง แม่นครับ เที่ยวคู่มื้อ อะไรลูก ฮะ
เอาแล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว อื้อหือ มาซื้อตอนไหน
เลิกเรียน
เลิกเรียน เอา บักสลี บักสลีแม่ซื้อยังเนี่ย
ซื้อแล้ว
ได้แล้วเหรอ
เอาอะ
ไหน
ไปพี่นำ
ตัวไหน ลูกละกี่บาท
10 บาทครับ
ลูกละ 10 บาท
แก้วใหญ่เลย กินด้วยกัน
ไม่ เอาแก้วเล็ก
แก้วเล็กสองแก้ว
แก้วเล็ก เออ สองแก้ว ให้คนละสองลูก
เอาให้พี่
ให้คนละสองลูกนะ ก็เป็นตามาน้ำพ่ออยู่ตัวสะ เออ เนี่ย เดี๋ยวพ่อถือให้อันนึง โอเค เนี่ย โอเค พ่อ ครับ คนละสองลูก แม่ครับ ถุงน้ำกันได้ครับ จักบาทก็
40 บาทครับ
หนึ่งนะ อันจักมีเงินบ่บู้เลยเอาของมันมาเนี่ย <laughs> ครับ
ครับ
เดี๋ยวแล้ว ไป เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งของก่อนลูก เลาะเบิ่งก่อน ไม่ แม่บุ๋มซื้อแล้ว
ให้มาซื้อ
ปลาซิน เดี๋ยวพ่อมาเลาะซื้อของก่อน นี่ ซื้ออย่างน้อ <laughs> ซื้อเต๋อ ดีเด้ขนม
อันนี้แนวใดฮะ
นี่เด้ ของอันนี้เด้ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนลูก บ้า โอ้ เนื้อคืองามแท้เนี่ย ชิ้นแดงๆ เลย จูจูจู อันนี้เป็นอย่างสรุป อ๋อ อันนี้ได้แล้ว ไข่ไก่ไหมลูก ไข่ไก่ไหม เดี๋ยวไปเบิ่งทางในก่อนปะ กลับมา ตอนแรกจะกินข้าวกับหยัง หืม บ่รู้
ทอดไข่
ทอดไข่เหรอ
ทอดไก่
ทอดไก่ อ๋อ
ทอดเอง
หาแม่ก่อน หาแม่ก่อน
อันนี้ชมบรรยากาศ บรรยากาศในตลาดพี่น้อง มื้อนี้ของเยอะมากเลย เป็นวันอังคาร วันอังคารของจะเยอะเป็นพิเศษนะทุกคนเนาะ นี่ ไปเดินมาเนี่ย โอ้ย ตลาด ตลาดมีของ น้องได้หรือยัง แท็กทีมได้หรือยัง
ยังบ่ได้
ยังไม่ได้เหรอ พ่อหาแนวกินอยู่นี่ลูก พ่อจะเอาอะไรไปกินเนี่ย อาหารทะเลเหรอ
ว่าจังได ยังบ่ทันมีเลขขายบ่
ผักก็น่าซื้อมากเลย ของเล่นมาซื้อไหน มาซื้อนี่บ่ ไปซื้อใส ของเล่นน่ะไปซื้อไหน เดี๋ยวเอาเงินนำปู่ก่อน
เอาเลือก เลือก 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 ไปลูกค้ากล้วย
450 บาทครับ อันนี้พ่อฮักเลยเนี่ย
เลือก เลือก
ฝากซื้อกล้วยนำตลอด
เลือก เลือก เลือก
เดี๋ยวซื้อไป
ไปกินยังลูก กินยัง
เก็บให้ทันที
เอาเดียวพอเด้อ กินนำกัน
ไปน้องนำ อันนี้ครับ
ครับ
เห็นบ่
ครับ
ได้แล้ว
450
คันมันมี บาท นาซื้อไว้พอน้ำด้วยลูก
ครับผม กล้วยนะบ่พ่อ
กล้วย
ยังบ่ได้เอาไปเบิ่งหน้าเลย นี่ก็ได้
ให้มาละ เอาไปลูกมาเลือกเลยเร็ว
ออกมาเร็ว
เอายังอีกลูก ยังอีก เลือก เลือก เลือก
พอแล้วครับ
ไปให้อ้ายนำ ไปให้อ้ายนำ
เอาเด้อไปให้น้องหันเร็ว
เลือก เลือก เลือก
โอ้ย พ่อเราใจดีขนาดพี่น้อง เอาคือกันนะลูก
เอามาอีกอันนึงมาให้น้องนำ ให้น้องพร้อม ไปให้น้องพร้อม ไปมาจะได้ มา สอน
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับซะก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยว
ไป
โอ้โห
มีไหมแม่มาบาทอยู่เหรอ
บ่ได้มาเลย โทรหาอย่างเดียว จะโทรหาซื่อ
ๆ ภาษาลงไปกันมาเหรอ
จักสั่งปลาแดก สั่งแนวกินเพิ่น ปลาแดกบอง สั่งไปฝากอันนั้น ไปฝากไปอันนั้นก็ไปฝากเคอรี่ ฝากอะไรไป ขอบคุณหลายๆ ครับ
เฮ้ยลูก
ครับผม เดี๋ยวไปย่างเบิ่งที่อื่นก่อนทุกคน มาพี่เร็ว คนเยอะมากเลย เป็นแม่ค้า ของกินเยอะมากทุกคน โอ้ เห็ดงามแท้นี่ฮะ เห็ดนางฟ้า เดินรอหน่อยครับ เดินรอหน่อยครับ
มีร้าน ไม่ชื่อ เมื่อกี้คนเล่นซื้อร้าน
หมดกับร้อยแล้วดิครับ
เมื่อกี้ผมซื้อร้านของเล่น
ร้านไหน
ของเล่นร้าน
โอ้โห นี่แหละคือบรรยากาศอยู่ตลาดบ้านนอกก็จะร่มรื่นอย่างนี้แหละครับผม มีแต่พี่น้องกันแท้ ในตลาดนั่นก็ได้ ของกินเยอะมากครับนัดนี้
แล้วไปก็จะไปเล่นต่อสู้
อ๋อ นะครับ คือบรรยากาศข้างนอก อันนี้เป็นตลาดตอนเย็นนะทุกคนนะ ถ้าเป็นตลาดตอนเช้านี่เต็มเลย เนี่ย เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม